เอานะครับ วันนี้จะมาตั้งค่าแบบเสียบสายแลนนะครับ หรือว่า AP สำหรับ Comfast รุ่น CF-WR เจ็ดห้าสอง AC นะครับ ก่อนอื่นเราก็เสียบปลั๊กอย่างนี้แหละ ไม่ต้องเสียบสายแลนนะครับ ไม่ต้องเสียบสายแลน จากนั้นไปที่ตั้งค่าครับ เลือก Comfast ตัวนี้แหละ เข้าไปที่ Wi-Fi ก็เลือก Comfast ตัวที่มันไม่มีรหัสนี่นะครับ เลือก ห้าจี ก็ได้หรือ สองจุดสี่จี ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Chrome Google Chrome Google Chrome นะครับ Apple ก็ใช้ได้เหมือนกันวิธีนี้เดียวกันเลย พิมพ์ข้างบนนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ข้างบนนี่อ่าจากนั้นก็ขยายสักหน่อยนึง พิมพ์รหัสเข้าไปว่าแอดมินตัวเล็กทั้งหมดนะครับแอดมินตัวเล็กทั้งหมดเดี๋ยวผมพิมพ์มาเลยแอดมินตัวเล็กทั้งหมดนะล็อกอินครับผม มันก็จะ search หาตัวเราเตอร์ของเรานะครับ อ่า ตอนนี้ปฏิเสธไปก่อน จากนั้นไปที่รูปเฟืองนะครับ อยู่ข้างบนรูปเฟือง เฟืองข้างบนชุบ แล้วก็ไปเอ้ยเดี๋ยวพูดผิดพูดผิด ไปที่หน้า home ไปที่หน้า home ที่หน้า home นะครับ แล้วก็ไปที่ AP อ่า AP ครับ จากนั้นเราสามารถตั้งชื่อได้ ตั้งชื่อตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อได้ตรงนี้ชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น ดับเบิลยู พี เอ ทับ ดับเบิลยู พี เอ สอง จากนั้นก็ใส่ password ไป password นี้จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ แปด แปด ถึง หกสิบสี่ ตัว อ่า อันนี้ สองจุดสี่จี เปลี่ยนชื่อได้ password ก็เปลี่ยนเป็น ดับเบิลยู พี เอ ใส่ password ไปครับ อะไรก็ได้ครับ แปด ตัว ชุบชุบสมมุติผมใส่อย่างนี้ แล้วผมกด apply ครับ กด apply แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เสร็จแล้ว อืม เดี๋ยว password เหมือนกันไหม เหมือนนะครับ อ่า กด apply ครับ จากนั้นรอให้มัน restart สักทีหนึ่ง สามสิบ วินะครับ จากนั้นก็เสร็จแล้ว อ่า นะครับ พอมัน restart เสร็จ เราก็เอาสายแลนนี่แหละไปเสียบจากเราเตอร์นะ สายแลนจากเราเตอร์ไปเสียบ